เราจะทำลาบหมู
เราจะทำตามสัญญา
ทำ อ่ะ ก่อนทำ ว่าเลนไทน์ปีนี้จะไป เก็บ
เอานี่ไอ้เวรนี่จริงๆเลย
นี้ครับ You love me and I love you อย่าบอกว่า you ไม่ใช่ความเป็นยังไง Nobody took away Will you marry me
เนี่ย
เคยฟัง ไหมจ๊ะ ถ้าเคยฟัง กด subscribe และ กดติดตาม กดไลค์ เดี๋ยวจะไปเช็คดู ว่าใครกดบ้าง แสดงว่าคนนั้นเคยฟัง ถ้าคนที่ไม่เก็บแสดงว่าเป็นเกย์แน่เลย
ก่อนแล้วก็คิดกันเถอะนะ
และก็ไม่ได้ฟัง อุ้ยพูดมัวแต่พูดหน่อย เดี๋ยวเรา เริ่มทำดีกว่า
เชียร์ทำกันพาของเลยว่ะ อันนี้คนเดียวแน่วะเนี่ย
กะตีเสีย กะตกกินกับเสีย ตับนี้
โอเคเข้าใจแล้วล่ะ
เราจะ ลาบหมู ทุกคนห้ามบอกใครนะ
เฮ้ยดูแลร้านให้ดีด้วยนะ
ไข่ ม้วน ฟังอีกที ไข่ ม้วน
ได้ นายต้องลดน้ำหนักนะ
บอกเลยสิ่งนี้ห้ามกินกับลาบหมู
ได้แล้วได้แล้ว นี่
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนเราทำเสร็จนะ
ทำไมนะ
เราจะมาถ่ายตอนเราทำเสร็จกัน